หวัดดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ฉันมีเรื่องสิมาแชร์เนาะ แชร์ให้ฟัง เรื่องมื้อนี้สาระเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาแบบตลก บ่ได้มาแบบตลกตอกแต่ง มาแบบสาระ มีประโยชน์ มีประโยชน์อีหลีค่ะ กรุณาฟัง ฟังให้จบเด้อ มันเกี่ยวกับร่างกายเฮานี่แหละ เกี่ยวกับหู หูของเฮานี่ บางคนเฮาก็สิอาบน้ำเนาะ เฮาก็สิซับสำลี เช็ดคัตเติ้ลบัด เช็ดธรรมดา เฮาก็สิถือว่า เออ เฮาก็สะอาดแล้ว จริงๆ แล้วบางทีเฮาบ่รู้ไงว่าความสะอาดของมัน มันอยู่ลึกส่ำใด ในกรณีบางทีอันนี้เกิดขึ้นคือกับคุณผู้ชายเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ปกตินี่ล่ะ ร่างกายเพิ่นก็ปกติธรรมดานี่ล่ะ บัดนี้หลังจากไอ้ 4-5 เดือนก่อนน่ะ เพิ่นทรงตัวบ่ได้แหม เพิ่นสิย่างแบบ ย่างเหมือนสิล้มอะ ลาวสิย่างแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันสิล้ม ลาวต้องไปพิงกำแพง มือต้องไปยันไว้ เพราะว่าลาวทรงตัวบ่ได้ บ่สามารถที่สิย่างช้าได้ ก็ไปหาหมอ ก็ไปตรวจ ไปเอ็กซเรย์ ไปหยังนำร่างกายก็ปกติ ขาก็ปกติ อิหยังก็ เขาก็ให้ไปกายภาพบำบัด กายภาพ ลาวก็ว่ามันคือเก่า มันก็บ่หาย มันก็เป็นคือเก่า ที่โรงพยาบาลเนาะ กายภาพบำบัด ลาวก็เลยบ่ไปอีก ก็เลยเช็คในข้อมูล เขาก็บอกว่าให้ไปลองตรวจหูเบิ่ง เบิ่งข้อมูลใน Google เนาะ เขาบอกให้ไปเช็คหู ไปตรวจ แล้วก็ เอ้า มันจะไปเกี่ยวกันหยังกับหูวะ ในเมื่อขาเฮา มันก็บ่ถึงกับว่าขาบ่มีแฮง แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าทรงโต ทรงโตบ่ได้น่ะ สิย่างแบบว่าต้องปุ๊บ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  ต้องไปหาที่ค้ำ บ่สามารถสิย่างปกติคือเฮาแล้วก็หยุด พอได้เบิ่งข้อมูลเขาบอกว่าถ้าตรวจเบิดแล้วก็ให้ไปตรวจหู ถ้ามันบ่ดีขึ้นก็ไปตรวจหู ก็เลยไป ลาวก็เลยไปหาหมอไปตรวจหู ปรากฏว่าหูของลาวนั่น เวลาผู้ชายเนาะ เวลาตัดผมตัดหยังน่ะ ผมมันสิเข้าไปอยู่ข้างใน ข้างในส่วนลึกของหูน่ะ ไปติดอยู่ข้างในแน่นเลยอะ เป็นแบบว่ามันก็ไปติดกับพวกขี้หูขี้หยังที่ว่าแหย่เข้าไปบ่ถึงน่ะ เพราะมันไปมีผมมีหยัง ติดกันเป็นก้อน ก้อนแบบนี้ หมอนี่เขาก็ โอ้ หมอเขาบอกว่าสกปรกมากเลย มันแน่น เขาต้องใช้น้ำฉีด ฉีดลาวก็จนสิเป็นลมอะ ลาวก็หน้าซีดหน้าหยัง ก็ลาวสิเป็นลม พอหมอจะฉีดน้ำเพื่อจะดันให้ก้อนมันออกมา เขาก็ขีดแล้วมันเจ็บ เพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายมันก็บางคนก็สิขนหลายเนาะ หูเนาะ คีบละ มันถืกขนน่ะ ลาวก็เลยเจ็บ เจ็บ เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการให้ยา ให้ยาที่ว่าหยอดไว้ ห้ามเฮ็ดหยังเลย หยอด หยอด หยอดเข้าไปทุกมื้อ เช้าแลง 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 หยอดให้แบบว่าคล้ายกับว่าไอ้พวกขี้หูที่มันจับกับพวกผมที่เฮาตัดเข้าไปอยู่ข้างในที่มันหล่นเข้าไปทับๆๆ กันน่ะ ให้มันละลาย ให้มันอ่อน เพื่อที่จะคีบออกมาได้ เพื่อที่จะบ่เจ็บ เพราะว่าหูข้างในก็เจ็บแล้ว เหมือนคนจะเป็นลมต้องใส่ไอ้แอมโมเนียน่ะ พยาบาลเขาต้องใส่แอมโมเนียพัดแบบนี้เลย คือหน้าซีดแล้วเขาก็เลยหยุดไว้ เขาย้านคนเป็นลม ก็เลยบัดนี้เขาเลยว่าอาทิตย์หนึ่งให้เอายามาหยอด แล้วก็อาทิตย์หนึ่งจึงกลับไปหาเขา จั่งกลับไปหาเขา กลับไปกะ เขาก็ได้ใส่ยาน้ำฉีดอีกคือกัน คือผมยาวประมาณนี้เลย ผมนี่ ผมบางเส้นนี่ยาวประมาณนี้ เป็นนิ้ว เคิ่งนิ้ว เป็นก้อนๆ สั้นๆ บางเทื่อก็เป็นขนหยังเป็นหยังสิตัด บางเทื่อก็ปลิวเข้าไปน่ะ ไปจับกันเป็นก้อนโล่ง บัดนี้หมอเขาเลยบอกว่าให้รอเบิ่งอาการจักอาทิตย์หนึ่ง ถ้ายังบ่ทรงตัวบ่ได้ ถ้ายังอาการยังคือเก่า ก็ต้องกลับไปตรวจร่างกายแบบใหม่ ต้องไปเช็คฮอดเลือดฮอดหยังละบาดนี้ ซั่นละว่า ปรากฏว่าอาทิตย์หนึ่งผ่านมา ลาวดีขึ้นแหม ลาวบ่ได้ย่างเซแบบปึ๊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 บคือแต่ก่อนน่ะ รอพอ 2 อาทิตย์ผ่านมา ก็บ่เห็นลาวย่างแบบคือเก่า เกือบสิปกติแล้วก็ เออ หรือมันสิจริง หรือมันสิ เฮาก็บ่แม่นหมอเนาะ มันก็สิมีส่วนอยู่ดอก มันอาจสิไปเส้นประสาทหม่องใดหม่องหนึ่ง คือว่าล่ะ เพราะมันอยู่ข้างในเนาะ มันอยู่เกี่ยวกับเส้นประสาท ก็เลย เขาก็เลยแนะนำว่าทีหลังค่ะ ไปตัดผมตัดหยังน่ะ บางทีมันก็เป็นพวกปัตตะลุงไตเลื่อนเนาะ ให้มีแนวอุดหูไว้ก็ดี เขาบอกว่าไอ้พวกที่อุดหูน่ะ สำลีอุดหูไว้ แล้วก็มันยังบ่เข้าไปสะสมข้างใน เพราะบางทีมันเปียกน้ำเปียกหยังแหน่ บางทีเขาเช็ดบ่ถึงน่ะ ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะ เกิดมาก็บ่เคยได้ยินเนาะ เกิดมา 50 กว่าปี ก็เพิ่งเคยได้ยินโรคแบบนี้ที่ว่า เกี่ยวกับ มันก็สิมีมาแต่โดนนั่นล่ะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่เคยเห็น พอมาเห็นน่ะ มันก็เป็นเรื่องภัยเงียบอยู่เด้เนาะ ภัยที่น่ากลัวอยู่เด้ เฮาบ่รู้ว่าไอ้แค่ว่าหูมันอุดตันเนี่ย มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียการทรงตัวได้ปานนั้น ก็เพิ่นก็บ่ได้คอนเฟิร์มดอกว่ามัน 100 เปอร์เซ็นต์ อาการของเพิ่นเจ้าตัวที่เพิ่นเป็นน่ะ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นไปทำ ไปดึงไอ้นั่นออกมาจากหูน่ะ เพิ่นบ่เซแบบคือเก่าน่ะ เพิ่นย่างได้ โอ้ เพิ่นย่าง เพิ่นยืนได้เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงน่ะ ก็คิดว่ามันสิดีขึ้น เขาก็บอกอยู่ เขาบอกว่ารอ 2 อาทิตย์ บัดนี้หมอเขาเลยนัดว่าอีก 6 เดือนให้ไปเช็คใหม่ ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายเฮาเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าซั่น โอ้ย ฉันก็แต่อาบน้ำนี่ เอ้ย เช็ดเข้าไป แต่ว่าก็เช็ดหลายก็บ่ได้เนาะ เช็ดเข้าไปลึกก็บ่ดี เพราะว่าก็เคยมีกรณีของบางคนที่ว่าเอาไอ้คอตตอนบัดนี่ปั่น แล้วไอ้สำลีที่อยู่กับอันนั้นน่ะ มันไปค้างอยู่ข้างใน ไปค้างอยู่ข้างในเป็นก้อนคือกัน ปวด ปวด เด็กน้อยผู้สาวล่ะ ปวด ปวดแฮง ปวด มันสิเป็นหูอื้อ มันสิบ่ได้ยินแล้วมันสิเป็นปวดปวดอื้อ หมอไปดึงออก เป็นพวกไอ้เศษสำลีเฮานี่ล่ะ ที่มันหลายครั้งต่อหลายครั้ง หลายครั้ง หลายครั้ง สะสม สะสม สะสมไป มันก็เลยเป็นก้อนแข็งๆ มันเลยหูอื้อ แล้วก็ปวดหูเนาะ คือก็ในกรณีกับสาวพ่อใหญ่นี่ ลาวก็ดีขึ้น การฟังก็ชัดขึ้น เพราะมันไปสะสม จนหมอเขาบอกไว้ว่าเป็น 10 ปีอะ อาการที่ไอ้ที่มันแน่นมันติดกันน่ะ น่าจะเป็น 10 ปี หมอว่าน่าจะนาน 10 ปีแล้วล่ะ เพราะมันสะสมสะสมแล้ว พอเฮาเช็ดพลาสเตอร์บัดเช็ดเข้าไป มันก็บ่สามารถที่สิออกมาไง เพราะมันเข้าไปก่อน ยิ่งดันเข้าไปมันก็ยิ่งแน่น ยิ่งแน่น ยิ่งแน่น หมอต้องไปใส่น้ำดันเข้าไป น้ำยา แล้วก็คีบออกมา โอ้ย เส้นผม ทรงผมตัดเป็นยาวๆ นะ อันตราย ระวังตัวไว้ก็ดีเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็ฮู้แล้ว เฮาก็พยายามเนาะ ผู้ใดบางคนเพิ่นก็ บางคนก็สิอาจสิเปลี่ยนเป็นไอ้อิหยังก็สิเป็นไอ้เหมือนทัพพีน้อยๆ เนาะ อันนั้นก็ดี แต่ว่าก็เจ็บเนาะ ทางที่ดีเฮาก็ป้องกันไว้ เพื่อสิบ่ได้ ก็เพื่อสิบ่ อาจสิบ่เป็นทุกคน อาจสิเป็นบางคน แต่ว่าเฮาก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะค่ะเนาะ ความรู้ใหม่ๆ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สาระ เดี๋ยวคันมีเรื่องดีๆ มาก็สิมาเว้าให้ฟัง เรื่องสาระแหน่ ไร้สาระแหน่ บ้าๆ บอๆ แหน่เนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย